สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวคนโสดที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะจะมาดูดวงสุ่มดวงให้นะคะ ในหัวข้อ เนื้อคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันดอกหนานะคะ มาดูกันนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์จะบอกอย่างไรกับคุณชาวคนโสดบ้างนั่นเองนะคะ ในช่วงของเดือนแห่งความรักนะคะโดยการ์ดไพ่ออราเคิลนะคะชุดศรัทธาปาฏิหาริย์นะคะ จะบอกอะไรกับคุณชาวคนโสดบ้าง ขอเนื้อเนื้อนะคะ เป็นการดูไพ่สามใบให้นะคะ เป็นเนื้อเนื้อนะคะ สักครู่นะคะ ไพ่กระโดด <laughs> เอาใหม่ค่ะ มีความกระโดดโอเคค่ะ มาดูกันนะคะว่าไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์จะบอกอะไรกับคุณบ้างนั่นเองนะคะ มาสำหรับชาวคนโสดหรือว่าคนที่ดูใจกันอยู่ก็ดีนะคะ เป็นคนที่มี คู่รักที่ดูใจกันนั่นแหละนะคะ แต่ยังไม่ได้มีความสัมพันธ์ไปถึงไหน หรือว่ายังดูใจกันอาจจะลงตกลงตรงใจยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าไพ่จะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ เนื้อคู่กันแล้วไม่แคล้วกันดอกหนานะคะมาค่ะ ขอพลังงานสามใบนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆนะคะ ชาวคนโสดมีศรัทธารับรองปาฏิหาริย์เกิดอย่างแน่นอนนั่นเองนะคะ มานะคะสามใบ โอเค ขอให้พลังงานนะคะ บวกๆออกมานะคะ แล้วก็ เป็นพลังงานที่ดีถ้าได้พลังงานไม่ดีต่อใจอย่าเอาไปนะคะเพื่อนๆ รับแต่พลังงานบวกๆไปแล้วกันนะคะ ใบแรกนะคะ พระจันทร์เฉิดฉายมาเชียวเลยนะคะ สง่างามเป็นคนที่ มีจิตใจดีมีเมตตาอ่อนหวาน ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นคนหล่อ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นคนสวยนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆด้วยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันใบที่สองค่ะ ใบที่สอง <laughs> ชื่อพระหนุมานก็มาโอ้ยรักจริงรักจังไม่เชื่อแหกอกดูเลยนะคะ เธอก็อยู่ในนั้น <laughs> รักมากรักมายนะคะ รักจนแบบ ทุกอย่างปัญหาทุกอย่างเอาออกจากอกไปได้หมดเลย ยกภูเขาออกจากอกเลยนั่นเองนะคะ รักรักนะคะ ใบที่สาม <laughs> ใบที่สามคนรักคู่ครองของคุณจะเป็นอย่างไรนะนะคะ เนื้อคู่หัวข้อเนื้อคู่กันแล้วไม่แคล้วกันดอกหนานะคะภาวายุก็มา สง่างามโอ้ยนะคะไพ่ดีทั้งสามใบเลย โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ ในช่วงถัดไปนะคะ
วอเอะเอะวอเอะเอะแมววอวอเอะเอะ
ค่ะเพื่อนๆคะอย่างที่บอกคือไพ่ใบแรกน่ะเป็นพระจันทร์นะคะ คนที่จะเข้ามาหาคุณน่ะหรือว่าจะมาแจกขนมจีบหรือว่าคนที่เป็นคู่รักคู่ครองของคุณอยู่แล้วน่ะเป็นคนที่ดูใจกันน่ะบอกไว้เลยว่าเป็นคนที่มีรูปลักษณ์ลักษณะที่เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ นั่นแหละนะคะเป็นคนที่สวยถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นคนที่สวยผิวพรรณดีแล้วก็ เรียบร้อยนะอ่อนหวานนะอารมณ์ประมาณนี้ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นคนที่หล่อเหลาเอาการมาดเข้มอารมณ์ประมาณนั้นแหละนะคะอารมณ์ประมาณนี้แต่ที่สำคัญน่ะเธอหรือเขาคนนั้นน่ะจะเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตามากๆเลยนั่นเองนะคะสำหรับพระจันทร์น่ะเป็นอะไรที่ความเฉิดฉายน่ะ ความเปล่งปลั่งรัศมีแห่งความแบบ หน้าตาดีสวยหล่ออารมณ์ประมาณนี้ด้วยแล้วก็เป็นคนที่จิตใจดีนะคะเป็นคนที่นุ่มนวลพูดจาไพเราะอ่อนหวานนั่นเองนะคะสำหรับเสน่ห์ของพระจันทร์น่ะวันสำหรับเหมือนกับคนเกิดวันจันทร์น่ะแหละประมาณนั้นแหละนะคะจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ทีเนี้ยคนคนนี้จะมีผลต่อดวงชะตาของคุณเป็นอย่างมากนะคะบอกบอกแบบนี้เลยเพราะว่าพระจันทร์น่ะมีผลต่อน้ำขึ้นน้ำลงชั้นใดนะคะดวงของพระจันทร์น่ะคนที่จะเข้ามาหาคุณน่ะอารมณ์แห่งไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงก็ดีหรือผู้ชายก็ดีน่ะนั่นแหละหรือว่า คนที่เป็นคนโสดและยังไม่เจอใครน่ะคนที่จะเข้ามาหาคุณน่ะหรือว่าเป็นคนที่มีความรักอยู่แล้วก็ได้นะคะคราวนี้แหละเขาจะมากับ พร้อมกับสิ่งที่เขาเรียกว่า สามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้พร้อมแล้วถ้าเกิดใครที่ยังไม่ชัดเจนเขาก็พร้อมที่จะชัดเจนพร้อมที่จะเข้ามาหาคุณน่ะแล้วคนคนนี้เป็นเป็นคนที่มอบความรักความเมตตาที่บริสุทธิ์ให้กับคุณเพราะว่าพระจันทร์เป็นความรักที่ดีนะคะแล้วก็ เอ่อเห็นไหมคะถืออะไรมานี่ถือดอกบัว ดอกบัวน่ะเปรียบเสมือนกับพระลักษมีพระลักษมีน่ะก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า ความบริสุทธิ์ผุดผ่องความที่เป็น ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นกุลสตรีที่ดีงามแล้วก็เป็น เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีมากๆนะประเสริฐในเรื่องของ เป็นคนดีนะพูดง่ายๆเลยเอาอย่างนี้ก็แล้วกันคนที่จะเข้ามาหาคุณถ้าเป็นผู้หญิงก็ดีหรือผู้ชายก็ดีก็จะเป็นคนที่ดีจิตใจดีมีเมตตาและเชื่อใจได้ไว้ใจได้นั่นเองเป็นความรักที่บริสุทธิ์นั่นเองนั่นแหละแล้วก็จะมีความร่ำรวยมั่งคั่งตามมาด้วยเห็นข้างล่างนี้ไหมคะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยเจอใครเลยนะ ยังไม่เคยแบบมีใครมาจีบคุณเลยนะคุณลองออกไปไหนสักที่หนึ่งนะคะ <laughs> แล้วคุณจะพบว่าปิ๊งปังแอบมองแอบเล็งแอบดูอยู่นะจ้าอะไรเงี้ยประมาณนี้อาจจะเกิดพบรักได้หรือว่าใครที่แบบว่า โอเคคนที่แบบว่า คุณอาจจะเป็นคนที่มีคนแอบจ้องแอบมองคุณอยู่นั่นแหละอารมณ์ประมาณนี้แต่เดี๋ยวจะบอกอีกทีนะคะว่า มันจะเป็นอย่างไรเพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายมีความเกี่ยวเนื่องอยู่เหมือนกันเช่นเดียวกันนะคะทีนี้นะคะสำหรับคนที่ เนี่ยบอกเลยว่าเป็นความรักที่ดีนะคะแอบส่งตาหวานในการปิ้งปังนะคะบอกเลยว่าทีเนี้ยไพ่ใบเนี้ยบอกว่าไพ่ใบนี้ความรักของคุณนะอาจจะเป็นความรักทางไกลหรือมีระยะมีระยะห่างในเรื่องของความรักก็ได้นะคะหรือว่า ใครที่ไม่ชัดเจนก็จะชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเองสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ที่จะมาถึงน่ะบอกเลยว่าคุณจะได้กินขนมแสนหวานอร่อยหรือว่าแจกขนมจีบแจกความหวานชื่นมื่นใส่กันน่ะรับรองถ้าใครที่แบบดูใจกันอยู่แล้วน่ะหรือว่าถ้าเป็นคนโสดก็จะพบกับรักแท้รักบริสุทธิ์เป็นรักที่ไว้ใจได้นั่นเองนั่นแหละนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ช่าง ช่างจินตนาการเพ้อฝันแต่ทำเป็นจริงทำได้เป็นคนที่มากด้วยอารมณ์เขาจะ เขาจะไม่ค่อยเขาเรียกว่า ไม่ค่อยเอาเหตุผลน่ะเขาเขาเอาความรู้สึกมากกว่าเหตุผลน่ะคนคนนี้คนที่จะเข้ามาหาคุณถ้าอย่าถามเขาว่าเขารักคุณเพราะอะไร ไม่มีเหตุผล หาเหตุผลไม่ได้ ไม่ต้องหาเหตุผล นั่นแหละอะไรประมาณนี้แหละนะคะก็คือแบบว่าอารมณ์แห่งความที่แบบว่าฉันเชื่อความรู้สึกของฉันว่าโอเคฉันรักคุณฉันก็โอเคพร้อมทุกอย่างอะไรอารมณ์ประมาณนี้แหละนะคะสำหรับพระจันทร์น่ะเป็นคนที่มีความมหาเสน่ห์แล้วก็ถ้าใครที่เป็นคนที่มีความรักกันอยู่แล้วแล้วมีระยะมีระยะทางในเรื่องของความห่างไกลกันหรือยังไม่ได้มาพบมาเจอกันก็จะต้องมีความหวานผ่านผ่านโทรศัพท์คอคุยกันหรืออะไรอารมณ์ประมาณนี้หรือว่าก็ส่งของให้กันอะไรประมาณนั้นแต่ว่ายังไงยังไงก็หวานแน่ๆบอกเลยนะคะเพราะว่าจริงๆน่ะไพ่ใบนี้น่ะมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าสำหรับคนที่รอคอยกันน่ะรักกันอยู่แล้วนะรอรอคอยกันมองด้วยความแบบคิดถึงคะนึงหาแบบรอคอยมากคือพระจันทร์น่ะบ่งบอกถึงความคิดถึงด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ รอความรักก็ได้นะสำหรับคนโสดน่ะแล้วทีนี้น่ะ คนคนนี้จะเป็นความรักที่แบบว่า ถ้าใครที่โสดจริงๆโสดสนิทที่แบบโอเคเลิกกับเลิกกับใครไปที่แบบว่าเลิกกับแฟนเก่าที่ เป็นความรักที่ดีน่ะคนคนนี้เขาก็จะนึกถึงแฟนเก่าก็ได้เช่นเดียวกันอารมณ์แห่งความนึกถึงความรักเก่าๆก็ได้สำหรับคนที่โสดยังไม่มีใครเข้ามาเลิกลากันแล้วก็ยังโสดอยู่อารมณ์ประมาณนี้ที่ยังไม่มีใครเข้ามาก็จะนึกถึงอารมณ์แห่งความนึกถึงความรักเก่าๆก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือสำหรับใครบางคนก็อาจจะเป็นคนที่แบบว่า แอบรักแอบชอบไม่กล้าบอกนั่นแหละแอบรักแอบชอบแต่ไม่กล้าบอกแต่มีหนทางในไพ่ใบที่สองใบที่สามก็จะบอก วิธีการให้นะ <laughs> ทำอย่างไรนะคะทีนี้เป็นไพ่ที่ดีเป็นความรักที่ดีไม่ต้องกังวลในเรื่องของความรักยังไงก็พร้อมนะคะบอกเลยว่า พระจันทร์น่ะ เนี่ยขี่อะไรมา <laughs> ขี่ม้ามาด้วยความว่องไวนะคะปลอดภัยอย่างแน่นอนบอกเลยนะคะความรักน่ะสมหวังอย่างแน่ๆเลยสำหรับใครที่รอความรักที่แบบว่ามองเล็งกันไว้แล้วน่ะนั่นแหละนะคะทีนี้พลังงานห้าสิบเลขของพระจันทร์น่ะไพ่ใบนี้น่ะพลังงานมีเลขห้าสิบเห็นไหมคะเลขห้าสิบเป็นพลังงานแห่งความที่แบบว่า พลังงานแห่งปัญญาน่ะอารมณ์แบบ เขาเรียกว่าเป็นคนที่คนที่จะเข้ามาหาคุณน่ะเป็นคนที่ฉลาดแล้วนี้เราก็จะเป็นคนที่เป็นผู้นำทำการทำงาน คืออยู่ขั้นที่เขาเรียกว่าเป็นหัวหน้าคนน่ะอารมณ์ประมาณนี้แหละนะคะเป็น เป็นความรักที่โดดเด่นด้วยสำหรับไพ่ใบนี้เลขใบนี้นะเป็นความรักที่โดดเด่นเป็นความรักต่างแดนเป็นความรักสำหรับคนบางคนบางคู่อาจจะพบรักต่างกับคนต่างชาติก็ได้นะคะอารมณ์แบบเพราะว่ามันเป็นพระจันทร์น่ะเป็นอารมณ์แห่งความแบบความรักทางไกลก็ได้เช่นเดียวกันนั่นแหละนะคะ หรือคนคนนี้นะอาจจะมีเขาเรียกว่าทำธุรกิจ อาชีพของเขาอาจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับ การค้าหรืออะไรที่แบบว่าต่างประเทศอะไรอย่างนี้ หรือว่าพลังงานจะสลับกับตัวของคุณเองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้ออกมาว่าแบบนั้นนะคะ ในเรื่องของธุรกิจนะอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ โอเค ทีนี้ยังไงแต่ถึงอย่างไรก็ดีนะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีมาก ยังไงก็สมหวังในเรื่องของความรักนะคะ ใครที่ไม่กล้าก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่ คนที่มีความรักอยู่แล้ว บอกไว้แบบนี้ คนที่มีความรัก เห็นไหมคะ เขาเข้ามาพร้อมที่จะชัดเจน ใครที่ไม่ชัดเจนก็จะชัดเจนคราวนี้ พร้อมที่จะแหวกอก แหกหัวใจ <laughs> แหวกหัวใจให้ดูกันเลยซะทีเดียวเห็น เห็นไหมคะ เห็นคุณกับเขาไหมอยู่ในนั้น เขาบอกไว้เลยว่าเชื่อใจฉันสิ นี่คุณอยู่ในนี้แล้ว เราอยู่ด้วยกันในนี้แล้ว อย่างเงี้ย พลังงานไพ่ใบนี้ดีมากเห็นไหมคะ ความรักนู่นยกให้ขึ้นไปอยู่บนบนหัวเป็นยอดภูเขานู่นอยู่บนกระฉามินู่น <laughs> อารมณ์แห่งความแบบว่านู่นน่ะเป็นภูเขาทองคำยกให้เลยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพร้อม ที่คุณอยากจะได้อะไรนะเขาพร้อมที่จะยกให้คุณเช่นเดียวกัน หรือใครที่มีปัญหามีอุปสรรคในเรื่องของความรักน่ะ บอกเลยว่าคนเนี้ยจัดการนะคะ จัดการให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เนี่ยเหมือนทำทุกอย่างใครที่ทำอะไรยังไม่ค้างค้าง ใครที่ยังมีการติดขัดในเรื่องของความรักน่ะ ความรักจะชัดเจนยิ่งขึ้น ความรักจะดียิ่งขึ้น สดใสยิ่งขึ้น แล้วก็เหมือนกับเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เอาออกจากอกไป ใครที่มีรักสามเศร้า ใครที่มีรักที่ไม่พึงประสงค์ ใครที่แบบว่าไม่สมหวังแห่งความรัก นั่นแหละ ทุกๆอย่างจะได้คลี่คลายก็ข่าวนี้แหละนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี่แหละ จะได้รู้เรื่องกันนะ รู้เรื่อง รู้เรื่องแน่นอนเลยนั่นแหละนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นพลังงานที่แบบว่าพระหนุมานน่ะเป็นเทพแห่งจงรักภักดีน่ะ บอกเลยว่าคนที่จะเข้ามาหาคุณน่ะ เป็นคนที่รักรักและซื่อสัตย์มากๆด้วยแห่งความรักนี้น่ะ บอกเลยว่าไว้ใจได้ ไพ่ใบแรกก็บอกแล้วย้ำเตือนว่าคนที่จะเข้ามาหาคุณน่ะ เป็นคนที่ไว้ใจได้นะคะ อย่าได้กลัวไปนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะซื่อสัตย์ในเรื่องของหน้าที่การงาน และเป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์พอสมควรนั่นแหละนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่ามีความกตัญญูรู้คุณ ต่อบุคคลทั่วไปแล้วต่อหัวหน้าหัวหน้างาน แล้วก็การงานของเขาเนี่ยจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี แล้วก็ความรักก็เช่นเดียวกัน เขาก็จะซื่อสัตย์ซื่อสัตย์มากๆ จงรักภักดีมากๆ ต่อความรักของเขานั่นแหละ อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะ ทีนี้น่ะเขาบอกไว้เลยว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ มันยังมีปัญหาน่ะ ถ้าสำหรับบางคนที่มีปัญหาน่ะไพ่ใบนี้จะช่วยคุณได้สำหรับใครที่ยังไม่สมหวังแห่งความรัก คนคนนี้เขาก็พร้อมแหละ แต่บางทีบางบางคู่น่ะสำหรับบางคนน่ะอาจจะ อาจจะมีอะไรที่มันติดขัดที่ไม่ใช่เรื่องของคุณสองคนหรอก อาจจะมีปัญหาที่สำหรับคนรอบข้างเข้ามาเกี่ยวพันก็อาจจะเป็นได้ อาจจะมันมีบทบาทในเรื่องของคนรอบข้างด้วยส่วนหนึ่งก็เช่นเดียวกันนั่นแหละนะคะ แต่ว่าคนคนนี้หนุมานน่ะ <laughs> บอกเลยว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก่งกาจสามารถเป็นคนที่ ซื่อสัตย์แล้ว รักความแบบยุติธรรมสุดๆเลยน่ะอารมณ์ประมาณหัวใจของเขาน่ะนั่นแหละประมาณนั้นนะคะคนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มากแต่ต่อให้เขามีเสน่ห์แค่ไหนต่อให้เขาสวยหรือเขาหล่อแค่ไหนเขาก็มองคุณคนเดียวเขาก็ยกหัวใจให้กับคุณคนเดียวนั่นแหละแหวกอกให้ดูพร้อมว่าคุณน่ะอยู่แล้วอยู่ในนี้เรียบร้อยนั่นแหละประมาณนี้เลยคนคนนี้จะมาด้วยความว่องไวคนคนนี้จะเป็นคนที่ฉลาด แก้ปัญหาได้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างน่ะ ถ้าความรักน่ะเขาจะทุ่มเทให้กับทุกๆให้กับคุณทุกอย่างเลยนั่นแหละประมาณนี้แหละคือเป็นเป็นไพ่ที่ดีมากแล้วก็โดดเด่นในเรื่องของความรักด้วยเช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้พลังงานเจ็ดสิบน่ะเป็นพลังงานที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พลังงานเลขเจ็ดสิบของไพ่ใบนี้น่ะเขาเรียกว่าคุณอย่าหลงผิดคุณอย่า เขาเรียกว่าให้คุณตั้งสติให้ดีน่ะมันบางครั้งน่ะบางครั้งมันอาจจะมีวิบากกรรมเก่าที่คุณยัง มาตัดรอนคุณน่ะเพราะฉะนั้นให้คุณน่ะดำรงตนให้อย่างมีสติตั้งสติให้ดีในการใช้ชีวิตคุณจะไม่ลุ่มหลงมัวเมานั่นเองนั่นแหละนะคะจริงๆน่ะไพ่ใบนี้น่ะแค่คุณตั้งสติคุณไม่หลุมไม่ลุ่มหลงมัวเมาในคู่รักคู่ครองของคุณจนเยอะจนเกินไปหรือว่าคุณไม่ระวังคุณไม่ระแวงโอเคคุณไม่ระแวงในเรื่องของความรักน่ะความรักของคุณก็สดใสคุณไม่จู้จี้คุณไม่ระแวงคุณไม่แบบ เอ๊ะเขาจะมีใครไหมเขาจะจริงใจกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องปล่อยใจให้เบาสบายรับรองก็เหมือนกับอะไรที่มันหนักอกคุณอะที่คุณแบบโอเคเขาจะเป็นคนดีหรือเปล่าคุณยกภูเขาออกออกจากอกของคุณไปได้เลยบอกเลยว่าความรักที่ดีน่ะจะเข้ามาหาคุณสำหรับคนที่เป็นคนโสดหรือคนที่กำลังดูใจกันอยู่น่ะบอกแบบนี้เลยนั่นแหละนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะคะ ต่อให้จะเป็นพลังงานเจ็ดสิบน่ะต่อให้จะเป็นพลังงานที่เลขไม่ดีน่ะก็ไม่ได้มีผลอะไรทีนี้สำหรับไพ่ใบนี้น่ะ พระวายุน่ะ พระวายุ พระวายุเป็นพ่อของคนนี้ <laughs> เป็นพ่อของหนุมานนั่นเองนะคะไพ่มีความเกี่ยวเนื่องอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเดี๋ยวจะบอกขั้นตอนต่อไปให้นั่นเองนะคะพระวายุน่ะก็คือเป็นพระพายน่ะเป็นเทพบิดาเป็นบิดาของพระหนุมานนั่นเองนะคะทีนี้ใครที่ติดขัดน่ะในเรื่องของความรักน่ะบอกเลยว่า คุณพ่อจ้าช่วยหนูที <laughs> คุณแม่จ้าช่วยหนูทีก็บอกผู้หลักผู้ใหญ่ให้ช่วยให้ส่งเสริมคนรอบข้างของคุณพร้อมที่จะส่งเสริมเห็นไหมคะเนี่ยพระวายุน่ะพร้อมที่จะช่วยหนุมานเห็นหนุมานอยู่ข้างล่างนี้ไหม <laughs> พ่อจ๋าช่วยผมทีคนนี้ผมชอบเนี่ยไปขอให้หน่อยนั่นแหละพร้อมแล้วมาด้วยความว่องไวพร้อมที่จะยิงศรเขาให้กับคุณเลยเห็นไหมคะถือศรด้วยถือแบบทุกอย่างพร้อมแบบธงก็พร้อมปักแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคือท่านวายุเนี่ยเป็นเทพแห่ง สายลมน่ะมาด้วยความว่องไวนะเขาเรียกว่าทำอะไรก็ช่างน่ะเสร็จรวดเร็วว่องไวความรักของคุณก็เช่นเดียวกันนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์จะหวานแซ่บนั่นเลย <laughs> ภายในเดือนนี้รับรองรู้เรื่องแน่นอนนะคะถ้าใครที่ไม่ใครไม่ชัดเจนถ้าใครที่แบบว่าโอเคยังความรักยังไม่สมหวังอ่ะเขารักรักคุณแต่คุณก็ยังไม่กล้าเปิดใจให้กับเขาน่ะคุณควรจะเปิดเปิดใจให้กับเขาได้แล้วนะคะคนที่จะเข้ามาหาคุณน่ะเขาจะมาด้วยความว่องไวแล้วนะคะการันตีเลยว่าไพ่ทุกใบเนี่ยดีหมดเลยทั้งสามใบเลยนะคะทีนี้พลังงานสี่สิบหกน่ะพลังงานไพ่ใบนี้น่ะเป็นพลังงานที่แบบว่าอีกอย่างหนึ่งนะคะบอกไว้เลยนะคะว่าถ้าใครที่แบบว่ารักชอบกันแล้วแต่งงานกันน่ะจะมีบุตรด้วยแล้วบุตรน่ะที่จะมาเกิดน่ะจะเป็นคนที่เฉลียวฉลาดเป็นอภิชาตบุตรด้วยสำหรับคนที่ได้ใบนี้น่ะไพ่ใบนี้น่ะนะคะทีนี้นะคะพลังงานสี่สิบหกน่ะเป็นพลังงานแห่งโชคน่ะความสำเร็จทุกอย่างในเรื่องของความรักของคุณจะมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยแล้วก็ความรักก็ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีนั่นเองนะคะนั่นแหละไม่มีอะไรที่น่ากลัวเลยสำหรับไพ่ใบนี้แล้วก็พลังงานสี่สิบหกก็เป็นพลังงานแห่งความสำเร็จในทุกๆด้านด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าคุณน่ะหรือคนรักคู่ครองของคุณน่ะมักจะเป็นคนที่ใจอ่อนเป็นคนที่ใจดีใจอ่อนมีเมตตากรุณาน่ะบางทีมันติดอยู่นิดเดียวน่ะระมัดระวังในเรื่องของอิทธิพลสำหรับใครที่แบบว่าเอ่อมีปัญหาในเรื่องของความรักที่มือที่สองที่สามหรืออะไรอย่างเงี้ยให้ระมัดระวังด้วยส่วนหนึ่งประมาณเนี้ยมันจะมีมีผลในเรื่องของความรักที่คุณใจอ่อนอ่ะบางทีคุณก็อาจจะยอมในเรื่องของแบบโอเคฉันยอมถอยฉันยอมออกอะไรประมาณเนี้ยหรือว่าหรือว่าอาจจะมีผลในเรื่องของถ้าการทำงานน่ะอารมณ์แห่งความที่แบบคุณอาจจะอยู่ภายใต้อิทธิพลน่ะอารมณ์แห่งความแบบจิตใจอ่อนน่ะมักจะตกอยู่ในภายใต้อิทธิพลของผู้อื่นที่มีของคนพาลที่มักจะข่มเหงนะอารมณ์ประมาณนี้ก็แล้วกันนั่นแหละแต่ว่าที่สำคัญยังไงยังไงความรักของคุณก็สมหวังยังไงความรักของคุณก็ชื่นมื่นนะคะเพราะว่าพระวายุมาช่วยมาช่วยเสริมทัพหนุมานแล้วจ้า <laughs> บอกเลยนะคะไพ่ทั้งสามใบนี้น่ะเป็นไพ่ที่ดีมากนะคะแล้วก็พระจันทร์ถือดอกบัวน่ะเป็นอะไรที่ว่าบริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นความรักที่บริสุทธิ์มากๆแล้วก็ประสบผลสำเร็จในเรื่องของความรักนั่นแหละไพ่ทั้งสามใบนี้นะคะบอกเลยว่าดีมากๆยังไงยังไงก็สมหวังนะคะบอกเลยว่าสมหวังแน่นอนนะคะโอเคนะคะทีนี้มาดูกันดีกว่านะคะว่าหกราศีใดต่อไปนี้นะคะจะมาเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันมา มอบความรักให้กับคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะในหัวข้อในหัวข้อหัวข้อหัวข้อของเรานะคะเนื้อคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันดอกนะนะคะ <laughs> หัวข้อน่ารักมากมายนะคะหกราศีใดต่อไปนี้นะคะจะมาแจกขนมจีบจะมาแจกความรักจะมาแจกความเป็นมิตรสหายแท้นะคะเป็นกัลยาณมิตรก็ได้นะคะถ้าใครที่ไม่มีเนื้อคู่ยังเนื้อคู่ยังไม่มาจริงๆในปีนี้น่ะอารมณ์ประมาณนี้ก็ได้นะคะมาดูกันนะคะราศีเมถุนนะคะ นี่ ราศีคุณราศีอะไรนะคะ แล้วก็ราศีเมถุนเนี่ยเขาจะมาเกี่ยวเนื่องเกี่ยวดองเกี่ยวพันมามอบความรักความเมตตากรุณาให้กับคุณนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นคู่แท้คู่บารมีคู่ชีวิตของคุณก็ได้นะคะ ก็บอกกันแล้วไงว่าเนื้อคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันดอกหนานะคะ จะเป็นเนื้อคู่ของคุณก็ได้นะคะ ราศีพิจิกค่ะ ราศีพิจิกนะคะ หกราศีนะคะ ราศีที่สามค่ะ ราศีธนูค่ะ ราศีธนู ราศีพฤษภค่ะ ราศีพฤษภ ราศีที่สี่ค่ะ ราศีกัน ราศีกันนะคะ และสุดท้ายค่ะ คนคนเสียงดังหน่อยนะคะ ราศีสิงห์นะคะ ราศีสิงห์ค่ะ นี่ เป็นเนื้อคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันดอกหนานะคะ ก็ขอให้ความรักของคุณคนโสดที่เข้ามาดูในคลิปนี้ หรือว่าดวงสัมพันธ์กับคลิปนี้ที่ผ่านมาแล้วดูมาเจอคลิปนี้นะคะ ขอเป็นดวงของคุณนั่นแหละนะคะ เป็นความรักที่ดีมีเมตตากรุณาต่อกัน และขอให้พบเนื้อคู่อย่างหัวข้อเนื้อคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันดอกหนานะคะ ขอให้พบเนื้อคู่ที่มีความเมตตากรุณาต่อกัน แล้วก็ มีความรักที่บริสุทธิ์นะคะ เป็นคู่คู่แท้ <laughs> แล้วก็เจริญรุ่งเรืองกันไปทางโลกและทางธรรมไปในทิศทางเดียวกันนะคะ โอเคนะคะ วันนี้แม่หมอแมววอวอเอเอนะคะ ขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนละกันนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามและรับชมกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ <laughs>